บ่มีตั้งกล้องตั้งหรอก
เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพามากินหมูย่างเกาหลีสไตล์อีสานบ้านเฮาครับผม เมื่อนางกินข้างทุ่งนาเนาะครับ มาครับมาจับจานกันครับ เดี๋ยวย่างหมูย่างก่อนเนาะ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนผมย่างหั่นย่าง พักหนึ่งพักหนึ่ง สวัสดีครับผมกินเที่ยวฮาเฮ by joe channel ยินดีต้อนรับทักทายทุกท่านทุกคนที่เป็น FC ช่อง joe channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมากินหมูย่างเกาหลีสไตล์อีสานบ้านนอกบ้านเฮานะครับนี่นั่งอยู่ป่าเขา ที่ว่าไก่สีถั่วไก่สีแก่ไก่สีได้เกี่ยวแล้วครับมาทุกคนมาแซ่บๆน้ำกันครับผม มา รสชาติดีเลย มีทันยอดกว่าทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามีอันนี้เลยครับกิมจินะครับกิมจินี่ก็หาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับเป็นกิมจิผักกาดขาวเนาะ โอ้หอมเหมือนกันกิมจิกันเลยทุกคน เรียบร้อย ผักกระจิมี่นี่ครับ ผักนี่เป็นสลัดแก้วนะครับผมแล้วก็มีพริกด้วยครับพริก จะลงไปย่างจังหน่อยเนาะ นี่สลัดแก้วครับผมมาจะแซ่บน้ำกันใช่ไหม ส่วนน้ำจิ้มนี่ครับผมเป็นน้ำจิ้ม ซันซอสนะครับไม่เคยซื้อกินด้วยกันเมื่อนี้ซื้อมากินครั้งแรกครับมาลองชิมเบิ้ง นี่ เทใส่ถ้วยเลยทุกคน ว้าว จะล่าลงไปเลยครับ มาครับหมูกระทะลงกัน หมูย่างเกาหลี พี่น้องผ่านไปผ่านมากันที่เอิญกินทีเลยครับนั่งยกไก่บนทางมาทุกคนพร้อมแล้วก็ลงมือลุยกันเลยดีกว่านี่ผักเข้าพร้อมครับ หมูก็พร้อม จีบใส่นะครับกิมจิด้วยครับทุกคน แดงจึงครึ่ง ใส่ลูกโดนนำประเดิมคำแรกขอแซ่บๆไปเลยครับ ใส่แล้วก็ราดน้ำจิ้มเพิ่มไปครับ ไปมุมคำใหญ่ๆเลยโอ๊ะเลยทุกคน สุดยอด เปรี้ยวๆ มันๆกลมกล่อมน้ำจิ้มแซ่บๆเยี่ยมเลย พร้อมกับ เสิร์ฟความแซ่บความอร่อย จากเสียงดังป๊ก ตัวนี้แซ่บถึงใจแน่นอนครับ สุดยอด เขากันไหล ส่วนผมอยู่ทางซ้ายหรือขวาดี งงจะขวาคือกันเด้อ ครับ อร่อยทุกคนแซ่บ อย่างนี้เนาะยังไม่ได้เปลี่ยนมือไปเปลี่ยนมือมาเนาะ สุดยอด สุดเข้ากันเมื่อเท่านั้นครับ เดี๋ยวลองกินข้างในเบื้องทีนะแต่ละสองมือ สองตอนครับเยิ้มๆ โอ้กิมจีนเข้ากันอีหลีเด้อทุกคน มาท่านผู้ชมมารับชมเลยกันมาแซ่บๆน้ำกันครับผมมีกะเพราปลาเตรียมมาเสริมน้ำกันเลย พริกหน่อยไงเลย แล้วก็นี่ครับ จิ้มซอส ผมชอบกินแบบน้ำจิ้มเยิ้มๆครับ งัดเขาถึง เต็มคำ เปิดมาครับมังกรแตก เดี๋ยวมีผมมีอันนี้มานำมาม่ามาม่า มาม่าแสงหน่อยเนาะ มาม่าเป็นมาม่า OK นะครับผมเพราะว่า ของไทยเฮาก็กินดีกันแหละครับทุกคน อาจจะกินหมูกระทะหมูย่างเกาหลีก็จริงแต่ว่า มาม่าเนาะใส่เป็นมาม่าไทยก็ได้ครับ ลองดูสิ นี่ครับ เอาแบบเยิ้มๆลงไปเลยทุกคน มาม่าOKก็อร่อยได้ครับ เปล่าเติมนิดหน่อยครับ เติมความจี๊ดจ๊าดด้วยพริกเผานะครับพริกเผากับใส่ของน้ำพริกเผาตา ชั่วฮะเสงวะสัน อันเพิ่มความหวานความหอมครับผมพริกเผา โปรโมทในทุกยี่ห้อเลยถ้ามีสปอนเซอร์มาเข้ามาในช่องแน่เนาะ แล้วก็จะมีนี่ครับของมาล่าครับผม เพิ่มไปอีก ละลายเข้าไปครับ เร่งไฟยังไงครับเพราะว่าฝนมาแล้ว โอ้ยจะบึงตกเลยลูกเอ้ย กินเมนูแซ่บๆก่อน โอ้ลงเม็ดแล้ว บอลตายแล้วไปครับระวังล่อ มาม่าสุกครับจัดเลยดีกว่าเพราะว่า ฝนมันลงเม็ดแล้วทุกคน จะได้กินมาม่าบ่บุแล้วจะได้อุ้มแลนบ่ ดูเลยกันครับ โอ้ลงตัวแล้วทุกคน ไปคุยกันทีนี้ ว้าวได้ที่ได้ที่ โอ้ ครับมาม่าม้วนเข้าไปเบิ้ง โอ้ ไปลุยกันนะทีนี้ โอ้ ใหญ่ ฮะ มาม่ากัน แซ่บครับผม หมูย่างเกาหลีนี่ยอมรับเลยเข้ากันมากเลย อึ๊บนี่ราดไปเลยฝนมาแล้วทุกคน ผมต้องแล่เลยเด้ออีกแป๊บนึงเดี๋ยวแล่เลยมันหนาเลยฝนกันเลย สังเกตเส้นมาม่าครับเนาะหนุบๆเนาะเหนียวนุ่ม ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับมาม่าเฮา ไป แต่ถ้าลงเม็ดแห้งก็กินไปก่อนเนาะ ก็ตอนนี้บรรยากาศอบอ้าวมากเลยครับอบอ้าว แล้วเห็นแบบเหมือนฝนมันจะตกแล้วอะเมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากๆเลย ฮ้อนเลยทุกคน ร้อนๆเลย คำโอะๆบังตาแตกว่าซ่านมาเลยครับแซ่บๆน้ำกันนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน กินไปน้ำตาไหลไปครับ อุ้ยคำโอะๆจริงๆนะครับ โอ้ คำลวกปาก โอะๆจนลวกปาก ลงเม็ดเลยเหรอทุกคน มาเลยแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตมูฟกันแล้วกัน ยังไงล่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเจอกันใหม่อีกทีครับ ผลมาแล้วเดี๋ยวอุ้มฝาตาแดน สวัสดีครับ โอ้
และลบเกือบ
ท่านครับผมหันนี่ เมียก้อยบอกไงนึงฝนตก เต็มหน้ารถเลย โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย